ครับสวัสดีครับก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนอีกเช่นเคยครับเป็นบรรยากาศตอนเย็นๆของวัน อังคารที่ สิบหก เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับวันหวยออกพอดีครับ <laughs> วันนี้ก็จะมาอัปเดตร่องน้ำที่ผมจะทำเป็นร่องน้ำโคกหนองนาภายในสวนครับ หลังจากที่ฝนตกแล้วก็น้ำขังเมื่อวานครับ เมื่อเช้าก็ได้ทำการวิทน้ำที่ขังออกครับแล้วก็ เอาปูน มาฉาบครับ เพื่อทำการประสานรอยร้าวครับ ภายในร่องน้ำครับที่มันแตกครับ <laughs> ผมใช้ปูนฉาบสำเร็จรูปครับที่เขามีขายเป็นถุงๆถุงละเก้าสิบห้าบาทครับ เอามาผสมน้ำแล้วก็ทำการ จะเรียกว่าฉาบก็ ไม่เชิงครับเพราะว่าผมใช้ทาครับ <laughs> เอามือโปะๆแล้วก็ทาครับ จนปูนมันกัดนิ้วจน จนทะลุครับ ก็เป็นแผลโดยไม่รู้ตัวครับเมื่อเช้าความจริงวันนี้ก็ลุ้นให้ฝนตกครับแต่ว่าดูท่าแล้วก็ไม่น่าจะตกครับเพราะว่าอยากจะให้ น้ำฝนมาขังใน บ่อที่เราฉาบปูนไว้ครับ ทดสอบว่าประสิทธิภาพมันจะกักน้ำไว้ได้ นานหรือเปล่า เนื้องานร่องน้ำตรงนี้ที่ผมจะทำภายในสวนก็ยังเหลืออีกเยอะครับ ก็จะค่อยๆ ปรับปรุงไปเรื่อยๆครับตามแต่เวลา และก็โอกาสจำนวยครับ มองดูแล้วก็คงอีกนานครับเพราะว่ายัง รกอยู่เลยแต่ว่าก็ดีหน่อยที่ว่าผมได้ นำร่องไปแล้วครับก็คือ ทำ ขุดร่องขุดอะไรไว้แล้วแต่ว่า เหลือเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆก็คงจะใช้ได้ครับ คิดว่าพอเทปูนตามร่องน้ำ เสร็จแล้วก็คงจะสวยขึ้นกว่านี้ครับ ตรงไหนที่รกๆก็จะ ทำให้มันโล่งๆครับหาอะไรมา ตกแต่งให้มันสวยงามดูสะอาดตายิ่งขึ้นครับ ต่อไปผมก็คงจะเน้นปลูกพวกไม้ยืนต้นครับ พวกไม้พยุงไม้ยางนาไม้สักอะไรพวกนี้ครับเพราะว่า ผักที่ปลูกก็ดูแลไม่ค่อยไหวครับเพราะว่ามันต้องใส่ใจเยอะพอสมควรครับ กะว่าปลูกต้นไม้ใหญ่ๆไว้ให้ คุมสวนแสงแดดจะได้ส่องลงมาไม่ถึงครับ ให้เหมือนกับว่าอยู่ในป่าดงดิบยังไงอย่างนั้นครับ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ อากาศเมืองไทยเราร้อนเสียเหลือเกินครับ ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับก็รู้จักความพอดีไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับสวัสดีครับ